หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาขุดจิโป่มกันนะคะ มาดูว่าพวกเราจะขุดได้กี่ตัว
อันนี้พี่กับน้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ภาษากลางเรียกว่าญี่ปุ่น
ภาษากลางเรียกอะไรคะ
จิโกง
จิโก่งค่ะ
จิโกง
ภาษาอีสานเรียกจิโป่มไปแล้วไปเลยค่ะไปลุย
แล้วก็เรียกยังเรียก
นะเตียงก่อน
นี่รูมันนี่ ก็จะมีอาหารของอาหารมันไหมเพนนี่อาหารอาหารของ จิโป่ม
คืออะไรใบไม้
ใบไม้ใบไม้อ่อน
รูหายไปแล้ว
นี่ไง
เดี๋ยวพึ่งสิทีละคนได้ปะ
กำลังกลอยู่ ถ้ามีดินตันแสดงว่ามันใกล้จะถึงแล้ว ก็ต้องค่อยๆจะซับตัวมัน แต่ว่าบ่แม่นแล้วบัดนี้ <laughs> มันเลี้ยว อย่าขึ้นกันแทบกันเด้อกูถึง เออ เนาะเปลี่ยนกัน
อ๋อมันมีสองรูด้วยกัน
ดูเดียว
น่ะข้างบนด้วย
ต้นขวยทั้งเทิงบ่อันนั้น
ข้างบนก็มี
อีกขวยหนึ่งหรือเปล่า ลงได้เหรอจี กูอยู่เลิกเถอะ เลิกแห้ง โอ้ย เดี๋ยวมันก็เสร็จเดี๋ยวมันก็ตายบ่มีชีวิตมันกวนหูเลย นั่นได้แล้วเอฟได้แล้ว เดี๋ยวตัวมันตัวใหญ่เด้ ไง เบียดจับเอา
โอ้ยมองบ่เห็นว่ะ
เลิกเลิกคุณนะ เนี่ย
บ่เด้อบ่จับเด้อ
เอา เนี่ย น่าจะเล็กเด้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จิ้งโก่ง
ที่กู
จิ้งโก่ง นี่
มันบ่กัด
มันยังไม่มีปีก
ลูกมัน
ลูกมันยังไม่โต
อ๋อ
แต่ถ้ารอให้โตมันก็จะไม่ได้กิน <laughs> เขามาขุดหมดก่อน อุ้ยมันขี้
เธอเอามาใส่
เอตัวใหญ่ พี่พี่ควายมันนี่แต่มันเป็นกันแท้อยู่
คือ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  นี่นะคะบรรยากาศทุ่งนา แล้ว
มาช่วงหน้า
มันมีแต่หน้าฝนเหรอ
ไม่มันก็จะมี
คนละฝั่งคนละมุมนะคะ บรรยากาศทุ่งนาเขียวขจี ใครขุดได้เยอะกว่ากันแล้วนี่ <laughs> ฝนก็ตกโปรยๆใช่ไหมเขาเรียกโปรยๆริมริมปล่อยๆ ก็คุคืออะไรวะ อันนั้นก็ควยไม่ใช่ควยครัว ฝั่งนี้มันย้อนแสง
เนี่ยเออหูจะ โอ้ my god
เขาขายโลละจักบาท
ตัวละสองบาทจ้าทุกวันนี้
จริงเหรอ
ตัวละสองค่ะซื้อน้ำมันเทศสี่สิบบาทไรเศร้ากินเป้งก็แถมกักตัว
เหรอ
แต่ว่ายังมีหลักมันเป็นน้ำข้าวจ้า
น่ะ
แค่นั้นนึงอ่ะ
ป้าคือตัวใหญ่แท้ ตัวมันหาขามันไปนี่ที่โอ้โห
เว้ย
ฉันเหนื่อย
เหนื่อยจะซื้อกินดีกว่าใช่ไหม
แต่ก็ ตะกล้องเหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจตะกล้องด้วยนะคะ
<laughs> ตากล้องแบกน้ำค่ะตอนนี้แบกน้ำให้ ให้เขาเรียกอะไรให้คนขุด
อย่าพ่อ ส่งแต่เล็กไปเห็นทุ่ง เนี่ยหน้าเป็นหน้าหินเห็นเราคนไปสักหน่อย
แล้วเราต้องดึงขี้มันออกไหม
เอาออกค่ะ
แสดงว่าคิดเหมือนกัน เอาจากแล้วเนาะ
มันตัวหน่อย
<laughs>
เดินมาดูนี่ในข้ามยากครับ
ไหน
นี่นะเอายาครับ ตามรูอันนี้อันนี้เปลวมัน
ไหนดูตรงไหน
นี่
มันจะมีรูออกอยู่เด้เด็กพูดแล้ว
เราเราต้องชำนาญไหมเรื่องที่จะมาขุดหรือใครขุดก็ได้
ชำนาญแล้วเนาะ <laughs> ไม่ใช่ใครขุดก็ได้นะอืมบางทีมันก็มีรูหลอกเลย
เอาเหรอ มีรูหลอกอีก
อืม
ปาดโทมันคือดี อยากกินอันนั้นไหมมันอะไรนะจีโซมอ่ะ
มันมีหรอกยามนี้น้ำท่วม ไม่ยามแรง
มันต้องไปใส่ไฟเอาไม่ใช่เหรอเปิดเพลง
เออ
มีบ่อนเลยงานบอกไม่ถูก
พอเดี๋ยวเราเปิดไฟเอามันหมดเลย
เปิดไฟก็ได้ดอกคนอยู่ตรงหน้า เพื่อนไอ้แพงเขาจะเปิดเสียงแล้วก็รอไว้เบิดขึ้น
เจอแล้ว
นี่นะคะน้องเขาจะอย่างนี้นะคะน้องมองไม่เห็น
เรียกน่ารักจังเลยน้อง
กล้องไม่โฟกัสหรอ
ไม่มันมืดไงมันอยู่ข้าง
ซื้อไฟจากไฟไฟสดซื้อแล้ว พวกออกจะไปบอกมาแล้ว
โอ้
เอาเก่าไฟสายโทรศัพท์เดี๋ยวอีกเครื่องนึงช่อง ป้าสวัสดีไม่ต้องกินในกี่โป้มือนี่
อีหยังเกาะสัวแดด อีสานกับอีสานแบบอีสานลึกไหม อีสานลึกมาก เดี๋ยวเราจะมาหา หาอะไรนะไก่ มาคุยกิโปม คุยกิโปม อันนี้บ่นี่นี่ฉันว่าใช่ เธอใช่ไหม อ้าฉันหาเป็น
ดูก่อนไม่ถึงเลย ถึงแล้ว ก็ดูนะ
ทำไมเราไม่พาแม่มาด้วย
เออ
<laughs> ดูดูดูเหงื่ออะไรค่ะย้อย <laughs> มันฮ้อนเนาะสู
เออชุบแป้งเยอะๆจะสอบนึงไป
พี่เพชรจะลองขุดจิโป่มนะคะ
แฮะ
นี่หู้ที่ไปทางผุนนี่มาขุดทางผีทางมัน
โอ้ยไม่ต้องสอด
อาจารย์จ้ะ
มันก็ต้องเสียมอะไรออกก่อน จะมาหารูโอ้ยเสียมคือตาสั่ง เขาก็บอกว่าเห็นมีรูอ่ะ นี่ แมนอยู่บอกอุ้ยมันอยู่ฝั่งพี่ ทางนี้นะคะ
เอาทางไหนล่ะ
ได้ไหมได้ไหมคือบอกคือบอก
ขุดแห้งๆเนี่ย
โอ้ <laughs> ถ้าเจองูทำไง
แลนตัว
<laughs> ตัวไผ่ตัวมันบอก
แข่งกันว่าอีเพจ
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ พ่อแม่ไม่เคยให้ทำอะไรแบบนี้เลย อีหลีตัว อยากไปนาเนาะแม่บ่ให้ไปเนาะ
ว่าพอพันข้างล่าง
อันไหนอะมันมีตั้งหลายรูเนี่ย
อันพูน
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างบนจะเป็นงูหากินมัน งูมันใส่หากิน
โอ้ย
ไม่ได้อยู่เรากินปูมีหยำมาขา
ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วย
หอดแล้วอย่าเพชรจะสับแห้ง ถึงแล้วนั่นดิ
โอ้ยไม่กล้าจับอ่ะ
จับมาเร็วๆบีบคอมัน
โอ้ย
บีบคอมันเลย
มันไม่ถึง ไอ้ไก่
ไอ้กระสับวัวตายเนี่ยเนาะ บีบคอมัน
ไม่ขี้เกียจได้ดึงมาเด้อ
แต่ขา
อ้าฉันทำได
ป้าตัวใหญ่เลยตัว้ใหญ่หมด
เธอทำยังไงอีก
เด็กขา
บอ เธอคือเธอคือห่องมันกัดเตะ
จับด้วยนะ
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย ซื้อกินเถอะ ซื้อกินเถอะ
หลายตัวเลยล่ะหลายตัวแล้วหลายพ่อขว
มาทำแค่นี้ก็เหงื่อแตกคลายย้อยแล้วนะคะ
กินน้ำก็เด้อเติมพลังก่อน
แค่นี้ก็อิ่มแล้วไก่ เนี่ยได้หลายแล้ว <laughs> เอาให้ถึงงานเจ้าของเลยตี โอ้ย โอ้ยฮอน <laughs> เนี่ยดูสิ เนี่ยพอเราทำเป็นก็ใจ <laughs> เราต้องบอกว่าทำไม่เป็นอุ้ยไม่น่าเราเหม็นขี้ ขี้ควาย เพราะว่าอยู่
เอาเดี๋ยว ยายนี่กี่โมงเดี๋ยวบอก
สองหนุ่มบอยแบนด์นะคะ <laughs> คือขนาดตัวเท่ากันเลยเหรอ
นั่นแหละเด็ก
ไอ้ยะ ไก่อย่ายอมไก่ <laughs> ไอ้ไก่ไม่ได้ยิน
เสียงก็พูดเลิกๆวะ
ไม่มี ไม่มีฝีมืออ่ะ ไม่อ่ะเหนื่อย ฮอน
ตัวใหญ่รถ
อุ้ย <laughs> เดินเดินจะล้มแล้ว
ลมยังไงหลังลงอย่างได้ขี้กล้วยด้วย ตัวใหญ่ดิ
ไหนตัวใหญ่แค่ไหนคะ
หน่อยก็ได้
แสดงว่าใหญ่ไม่จริง
อุ้ยได้หลายอยู่ด้วย
กินสดได้ไหม
ไอ้เว้นมาไหมนี่
คือหมาแทนละไก่ หาพี่เหรอ
แม่นหาอยู่เพชร
ฮะ
เสียมดีจอบดีอันนี้จอบดีจอบเสียมดีนี่เสียมดี
เฮ้ยปกติพี่ก็ไม่ออกนะเพื่อคลิปนะเนี่ย
เอาไปเห็นที่มาบอกไก่ถามเนี่ย
ไหนล่ะรู้นะ
เอาเลือกๆเอาเลือกๆ แต่ว่ามันอยู่แถวข้างยายเพชร
ถ้าตีก็เห็นแล้วนะนี่
นี่ไง
เฮ้ยอันนี้ขุดไม่ดีเหมือนของไอ้รถไอ้รถขุดดีกว่า เธอโทรศัพท์เธอมันเป็นอะไร
งัดงัดขี้ดินใต้ตากล้อง ใจเย็นนะคะค่อยๆนะคะ
โอ้ย คือลึกแท้ละค่ะ
เวลาขุดข้างบนเราจะทำแรงๆเวลาอยู่ใกล้ๆรูเราจะทำเบาๆไม่ให้มันตาย
มันตาย
ตัวมันเล็กนิดเดียวแล้วลงไปเซ็ต
มันตายไม่ได้เหรอ
มันไม่น่ากิน
มันเน่าบอก
มันแหง เรียกคำว่าแหงไหมคะ
โอ้ มันเละ มันบอก โอ้ คือลึกแท้ โอ้
อุ้ยแกกูอยากตายเลย
นั่นบอก
อุ้ย
เซ็ตโดนเสียมไปนิดหน่อย
ครึ่งหลัง
ข้างหลังนี่ตัวใหญ่ดีว่ารถยายเพชรขุด
<laughs> เฮ้ย
อีหลีเอานะมันเข้าไปแล้วนะก็มาเฝ้ายีเบาดึงมันออกมา
อืม กลัว เดี๋ยวเอาอีกก่อน กลัวแล้วเนาะ
ดึงมันออกมา นี่ เสียมซับมันขาดครึ่งไปเลยก็ยังกลัวมัน
อีแม่ว่าแม่จะไป
ขาหายไปข้างหนึ่ง
ไกแม่ว่าแม่จะไปคุดไม่ให้กินดอกคุณวะ
นอนเว้น
นอนเว้นบางคืนยูทูบรับแล้ว
อุ้ยเมื่อย
ผลงานวันนี้นะคะ พ่อได้ปน พ่อได้ปน
เมื่อนั้นแม่ว่าแม่ไปขุดที่ป้อมได้หลายหลายพอว่าได้หลายก็ได้ปนมา ถ้าปนแล้วใส่น้ำจะได้เยอะไงถ้าได้หลายก็คั่วเลย
โคตรร้อนเลย
ก็กินกับข้าวร้อนๆ เอาถ้าตื่นแต่
ปลูกที่ป้อม
ว่าปล่อยมันไปมีชีวิตที่ดีสบอมันตัวหน่อยขนาด ได้กี่ตัวครับวันนี้
สองค่ะ
ว้าก็เลือดเถอะ กิน
เลิศ เลิศมากค่ะ
ได้คำเดียวสองตัว
เฮ้ย
มันเลิศมากมันเจ้มจ้นมาก
คนนี้ตั้งใจมากเลยค่ะ มุ่งมั่นนะคะทำอะไรก็มุ่งมั่นนะคะ
ไม่ได้มาเล่นๆนะ
ไม่ได้มาเล่นๆใช่ไหม
ไม่ได้มาขี้ๆเรามาตดๆนะ
<laughs>
โอ้ยกินกล้วยนั่งเลยมันกินก่อนนี่จะกินกล้วย ออกนอกร่มแล้วมันก็ไม่มี ไม่อยู่บนดินลุ่มๆ
มาตัว
ได้ ว่าเอง นี่เลย
คนขยันนะคะ เขาหยุดกันหมดแล้วตัวเองไม่หยุดนะ <laughs> อะไรนะ อะไรนะ อันนี้ถือว่าชมนะ
ไปดูผลงานที่ได้ดูยายเพชรพ่อปนมา
เฮ้ยมีไก่ ไก่ยายเคบอก
ไก่ไข่ยายไข่
ไก่ไก่ไข่ยายเค
เออนี่แหละแกจะกลับจำ
เอาที่เรากินคือไก่ไข่เหรอ
บลาไก่บ้าน ไก่ไข่บนเนื้อสีเหลืองนะ
โฮมนั่นบ่มีบ่ไก่ โฮมพุ่นบ่มีบ่
ผมนั้นบ่มีหน่อยๆนะบ่มี
ได้เยอะแล้วนะคะ โอ้ หากินแบบเหมาะเหมาะแมะแมะ แปลว่า พูดที่พูดไม่ไม่ได้เข้าใจนะแปลว่าอะไรอยากพูดซื่อๆ เออเห็นเขาพูดเนี่ยอยู่แบบเหมาะเหมาะแมะแมะ
ไปดูหน่อไม้สิมีบ่
ไปต่อนะคะยังไม่ท้อนะคะ ร้อนมากตอนนี้ คนขุดบอกเขาบอกว่ายังบ่เมื่อยคนถือกล่องบอกว่าเมื่อยแล้ว
จิโป่มนะโอ้ยพวกนี้เลิก เมื่อยสหาสงเงยเลย
อะไรละเสื้อกั๊กเนี่ย
ตัวใหญ่ต่อไปก็เป็นปีก
มาใหญ่จริงเปล่า
ดี
<laughs> เดี๋ยว
ขาแข็งไปหรอ
ขาแข็ง
รับขี้แตกเลย
ล่าสุดขาแข็งแล้วนะคะ ทางนี้ก็ได้เอา โอ้ยขี้แตก
ใส่ขี้
ขี้แตกนะคะ
โอ้ยสวยบักง่า อ้าวคือว่ากินหัวกูรวดเอาหัวซุบหูดีมาก สันดานเฮียมิ้นหีกระมิ้น
วันนี้เดี๋ยว
อ้าว
วันนี้
โรด
ไม่เห็นหรอ
อันมันสมควรเห็นที่บอกกูทาลูก เดี๋ยว
ไม่ตัดนะ
เอาโลด
คลิปนี้ไม่ตัดนะ <laughs> ของจริงนะเนี่ย
เอาโลด
<laughs>
เอาสันดานนี่ดี ไม่เห็นเลย
เหี้ย
ไม่เห็นนี่ดี
ขี้กูก็ไม่เห็นเอาพูดมาแล้วว่าไม่โต
มันเป็นปัญหา มันจะคนถือกับคุณบ่ได้ เอาสันดาน
ตั้งดาวยังกระโดดอีห่าน
มันกูมาหากูจะแตก
มึงไปน้ำมัน
นี่พาเราไปเถอะ จักลานบ่ เมื่อวานบ่จับทางเลยบ่
แกตัวเดียวตัวแกไม่ตกอะไรแล้วแดงยัง
กูก็บอกว่า ไอ้รถพาไปแล้วบ้างเลยรู้ป่ะ นี่ที่รู้จักลาดบ่ล่ะเอาไอ้บ่จำทางไว้สิบ้า
สรุปคือเขาอยากให้ไก่พาไปนั่นแหละ
เออ
บ่แมนที่ว่าจำทางบ่ได้
แก แก ตัวไง เออ โอ้ตัวนี้สมเขาอีไก่ลาดีกว่าได้เราจะตัวใหญ่ได้หมด
กูใจกู
บ่สำนึก
แล้วมึงกูใจกูอ่ะ
ตอนนี้เกิด <laughs> การทะเลาะวิวาท <laughs> ระหว่างพี่กับน้อง <laughs> จักไผเป็นผีไผเป็นน้องในบัดนี้
ไม่กลัวอีกบอก เนี่ย บอกว่าอาบน้ำเลย
ให้แกอาบน้ำคนเดียวแล้วเราก็เหงื่อชุ่มๆ
อยากได้ต้นกับข้าวอันนั้นลูก
ไปที่เราก็ได้ไปเราก็ได้ตรงนั้นของมัน
โอ้ย
ตรงนั้นพอ
เธอ
ยังกับกูรวย
เธอเนี่ยนะกล้าขอ <laughs>
ว้าตรงนั้น
เธอ
แต่อีแม่ก็ยังไม่ได้
เธอลองพูดดูดิ <laughs> แกจะให้ไหม
แล้วเติมอยู่เด้อไปเนี้ยไปยังสิไปเติมสามร้อยสิแล้ววะ
แล้วเกิดเป็นท่านเด้อ
เออพันหนึ่งเลยเดี๋ยวพอออกซอย
เหรอ
ก็ไม่เงินเด้อ
พ่อแก แกมีเงินเนาะ
เรามีหมื่นกว่าบาทเพราะว่าในบัญชีเราที่สองหมื่นกว่ากับเงินกลางหมื่นแปด แล้วก็ได้ทองดีบาทนึง กูตั้งเงินประกันสังคมเนี่ยมาใส่เบิดแล้วฉันจะบอกกูเลยเพีย เอาหาสิบห้าปีดิ
น่าจะอะไรเนี่ย
หมื่นกว่าบาท
เขาให้ครั้งเดียวเหรอ
สารภาพมาเลย
เขาให้เงินก้อนอะนะ เขาไม่ได้อันให้เป็นงวดใช่ไหม
บ่แต่
ไม่ให้เป็นงวดก็คือ
ซุมือนี่เป็นงวดแล้วแต่ยังไม่ได้อะไรก่อนหรอก ก้อนหนาที่คนจะประกาศกฎไหม
ไม่ตอนนี้เขาให้เลือกได้ว่าเป็นงวดหรือบำเหน็จบำนาญ
เลือกได้เหรอ
ได้มันออกกฎหมายมาใหม่แล้วแล้วก็เอาเอานี้ไปค้ำคู่กับสถาบันการเงินก็ได้
แมน
อืม
โอ้ ฉันเหนื่อย
ไป ปิดคลิป
ขึ้นน่ะอุ้ยจะเปล่าข้างนอก
เอาละ เมื่อย เมื่อเขาตากูแสบ เสือกันแดงแล้วเสือกัน เสือกันน้ำไม่เห็นยัง ฝ่าทวงฝ่าสวยงามคุณนะ
กันฝนบอก
<laughs>
จำไว้อยู่ เอาราคากะค่าย
พอยัง <laughs>
หัวเนื้อกับเขาตา
นี่น้อยๆนึง
โอ้ บ้านร้านปิดนี่จ้ะ
ไปเออ
มาทำไม
ผลงานวันนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ผลงานวันนี้นะคะเราก็พอแล้วค่ะ
พอได้ปนค่ะพอได้ปน
กินแล้วค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด
กดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีไหมสวัสดีค่ะ
จักหนังแล้วสองคน
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย